ดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขาย ID เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมานำเสนอได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เพจเดียวกับ TP7 เพจที่สาขา 2 นะครับผม โอเคครับ พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปเด้อ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุ 29เดี๋ยวแล้วนี่ก็ฟอริโน offlane เจอกับบุหลาดเนาะ นะแค่ฟังชื่อก็ร้อนแล้วใช่ไหมบุหลาดนะครับผม แม่มึงหลุดจนได้แต่บุหลาดเนี่ยไอ้สัตว์แต่ผม เจอบุหลาดช่วยไงพี่ไปสู้กับเขานะผมไม่ต้องสู้หรอกจริง
แถวนี้สาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
มันตัวแก้ทางแบบ 100% อยู่แล้วแต่ผมโซนให้หน่อย เหมือนจะโดน แก๊กดึงหรือเปล่านะคอสพูดอย่างนี้แล้วผมต้องไปโซนให้เพื่อนหน่อยนะปล่อยบุหลาดเขาเข้าเว็บไทยนะผมพี่ไม่ค่อยอยากเล่นกับเขาอยู่แล้วนะผม เล่นกับเขามันถ้าจะไล่จริงๆแม่งบางทีเสีย flicker เสีย ulti ยังเอาไม่ได้เลยนะครับผม เรา flick ไปเขาก็มี flick เหมือนกันอะ ไม่อยากไล่นะผมมูลาดอะ ถ้าไม่มี flick เนี่ยถ้ามูลาดยังมี flick อยู่เนี่ยพี่ไม่อยากไล่นะเอาจริงต้องให้เขาเสีย
ท่าน
flick ก่อนอะถึงจะไล่นะผม
คิดก็แล้ว
ไม่งั้นมันเอาไม่ได้นะผมเราเสีย flick ฟรีอีก นะ
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เขาเติมก่อนนะ มูลาดนะครับผมเขาสองก่อนนะผมเฮ้ยพี่ทำไมช่วงนี้พี่ไม่เดือดเลยพี่ <coughs> มันไม่ค่อยมีไฟอะน้อง
วุ่นวาย
อ่ะเดี๋ยววันไหนถ้ามันร่างกายมันอยากปะทะเดี๋ยวพี่จัดให้นะผมจะเอาไหมคอส จะเอาปะ มันแหลมมะเนี่ยคอสมันแยกเงาไปแล้วเพื่อน flicker ถ้าหนึ่งเขา cooldown นะครับผม นาคอสมาเร็วกว่านี้ได้เนี่ย นาคอสจะเอานะเนี่ยเดี๋ยวรอให้ทางนั้นอ่ะ อ๋อกูตายว่ะเอ้ยได้นะเพื่อน โอเคไม่เสียหาย ไม่เสียเยอะ เดี๋ยวมันเคยได้ก็มาไอ้มูหลานอะ เวลสี่จากมาตอดด้วย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
มา รอบนี้กูไม่โดนท่าหนึ่งมึงขาดเน่าเอ้ากูตีโดนไม่โดนขาดเน่า มึงบุ้งดินะผม เมื่อกี้พุ่งมันโดนขัดไง
Punish ยังไม่พร้อม
ต้ามี ulti ต้าบินเลยนะต้าเพื่อนเดี๋ยวเปิดให้ บิน เยี่ยม แก๊กมา แก๊กดึงดูกูด้วยเพื่อน ลิเลีย flicker แก๊กตายแล้วฟรีเนี่ยไอเนี้ยฟรี ฟรีเพื่อนเยี่ยม175 บาทสำหรับแก๊กนะครับผม เดี๋ยววันไหนที่ลำออกเดี๋ยวลำให้นะผมเดือดใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นะผมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยเดือดเลยน้องๆคอมเมนต์มานะครับผม ไม่ขอเดือดได้ปะตอนนี้ฝีมือหายไปแล้วยิ่งทำงานด้วยไม่มีฝีมือเลยเนี่ย รอลาวิวนะ
ของเราถูกโจมตี
เดินมาอย่างนี้ตาย มี flicker ไหม มีไหม ไม่มีไป175 บาทสำหรับ ลาวิวของเรานะครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายไหมน่ะซาต้า น่าจะตายปะตายไหม ได้อ้อยด้วยเว้ย ปิดหลังให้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  แกตายชัวร์ อ๋อป่าไม่โดน bye bye เพื่อนซาต้า bye bye เอาคืนให้ไม่ได้เลยเพื่อน2-2ไม่เสียหายเท่าไหร่นะได้มา2เสีย2เหมือนกันนะครับผม มูราด flicker ใช่ไหม ลิเลียน่า ยังไงกับช้างและยังไงอยู่ ตีกับช้างอยู่ยังไง รอ skill แม่งหมดก่อนโดนกู ไม่เป็นไร หมดแล้วใช่ไหมเราอะ ให้ช้างล่อให้นะครับผม ได้ป้อมหรือเปล่าเนี่ย โอ้โอไม่ได้แล้วไปแล้วเพื่อน ขวามือมีคนนะอ้อยนะ เอาเลือดมาแล้วกูสวนนะอ้อยนะกูสวนนะกูสวนนะ เอาเดี๋ยวกูท่าสองหนีอ่ะกูก็หลบได้เหมือนกันเอาดิเอาดิมึงไม่มีอันตีอ่ะ มาดิไป200 บาทนะครับผมสำหรับอ้อยของเรานะครับผม มันอยู่ที่เหลี่ยมไปน้อง กูจะหาว่าคุยอ่ะเถอะ ความเก่าของพี่น้องมันเลเวล100ไปแล้วความเก่าของพี่อ่ะบางทีแม่งเก่าเกินไงบางทีแบบ จะตายแล้วยังจะไปสวนเขาอย่างเงี้ย <laughs> นะครับผมบางทีแม่งเก่าเกินนะบางช็อตไม่กล้าบางช็อตไม่ควรเล่นแม่งก็เล่นพี่อ่ะจริง มันก็เลยเกิดการโยนนะผมทั้งที่ช็อตนี้บางทีแบบรู้นะเราตายนะรู้นะแต่ไม่อยากจะ flick หนีด้วย เผื่อมันสวนได้ประมาณเนี้ยอารมณ์พี่เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ตายนะครับผม ใครเล่นฟลินทรงจะเหมือนกันหมดนะครับผม <laughs> ทรงอย่างนี้แหละนะครับผมกะเอาสวนได้เดี๋ยว อ้อยนี่โดนมะโดนปะ โดนปะ โดนกูแล้วงั้นอ่ะอุ้ยเดี๋ยวกูดอก อันตีเดโดนกูไล่แค่นั้นแหละไปหมดแล้วมึงอ่ะ200 บาทสำหรับอ้อยนะครับผม
อย่าทำเลือดเลอะ
ได้ป่าเขามานะ ตัดการเงินเขาหน่อยนะผมไม่ให้เขาขาดนะถ้าการเงินอ้อยขาดก็ยุ่งอยู่นะผม carry เรายืนยากหน่อย ถ้าการเงินขาดนะว่าช้างไม่ได้กันอะไรขนาดนั้นนะผม ช้างเกมนี้เขาเอามาล้างซีซีแก๊กเฉยๆนะครับผมแต่ถามว่ามันกันดีไหมมันถ้าเป็นตัวอื่นมันกันไม่ดีเท่าตัวอื่นหรอกครับเช่นเบลดัมอย่างเงี้ย
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
เทนอย่างเงี้ยกันดีกว่านะครับผม แต่ช้างกัน carry ไม่ค่อยได้นะครับผม
มาดวลกับข้า
เฮ้สวยเพื่อน ได้เรียด้วยเนี่ยนี่ไงรักป้อม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้บนได้เงี้ย ชัวร์ หรือเปล่า เฮ้ได้บนนะครับผม คุ้มละได้คิวได้คิวด้วยได้ป้อมด้วย ป้อมกลางเราก็ได้นะครับผม อ้อยเหรอ เดี๋ยวปิดให้ขากลับไปแล้วมึงต้องมาทางนี้อ้อย ไม่มาด้วยเว้ยไม่มามึงกูก็ไปหาก็ได้เพื่อนนะครับผม200 บาทสำหรับอ้อยนะครับผม
ไม่ดีเลยนะ
เกมนี้ไม่ค่อยได้ลำแบบ2 1 3 1เลยป่ะจริง แค่ลำ1-1ก็จะตายแล้วนะครับผม เฮ้ย ช้างกลับเพื่อน
หญิงฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อย
กูว่าละจะกดไม่ทันโอ้ยตายว่ะ รอตัวหลังอะ รอแครี่เขาอะ เอากับโดนขาติ กับโดนท่าหนึ่งแก๊ก เอ้าเลยปามูหลาดทำไมลูกกูจะปาแก๊กปะโท ล็อกให้มั่วเลยนะฟอเรนไออีดอก ขอบคุณมูหลาดสำหรับการชิงมาหาแก๊ก ไม่ตายว่ะตายอย่างนี้ตายชัวร์ ว่าจะไม่เอานะเมื่อกี้ <laughs> นะครับผม แม่ดึงเรากลับไปสังหารตัวเอง มาแล้วน้องผู้หยุดสงครามมาแล้วน้อง หนีหัวเล็กดูด แครี่เท่านั้นที่ฟอเรนต้องการ ฟรีแล้วเราอ่ะฮะ อ๋อเดี๋ยวเราล็อกให้มั่วเลยเดี๋ยว ล็อกให้มั่วเลยอย่ากระตุกลูก นะครับผม
An ally has been defeated. Double kill. Ally has been defeated.
ได้อย่างนี้ได้เลยสวยสวยอย่างนี้สวย
An enemy has been defeated.
ปาดัก เอามัน เอามัน ตายแกตายชัวร์
อย่าทำเลือด
โธ่มึงยังมีอติอีกเหรออ้อย โธ่ ไอเด็กเลว นะครับผมนึกว่าไม่มีอตินะเมื่อกี้ ไม่อยากกลับบ้านอ่ะเอาเป็นสร้อยเขียวก็แล้วกันนะผม รอเดินวนๆแถวนี้แหละเดี๋ยวเลิกก็เพิ่มนะผม ไม่กลับ ทำไมมันเพิ่มช้าจังวะ เพิ่มทีเท่าไหร่525
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่เอาอะลำไม่ตาย มันลำได้ก็เท่านั้นน่ะมูลาดอะ <laughs> นะครับผมไม่ได้ลำดักเงาอะ อะไรอย่างนะครับผมขี้เกียจเล่นกับเขานะครับผมเห็นไหมพี่ offlane พี่ไม่เล่นกับมูลาดเลยนะไม่เล่นกับตัวอื่นดีกว่านะผมเก็บเลือดไว้ดีกว่านะครับผม เล่นกับเขาเดี๋ยวก็หัวร้อนเดี๋ยวก็ลูกเกมพังอีกนะครับผม ง่ายๆอ่ะไม่เล่นกับเขาอ่ะ นะครับผม
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
เล่นกับเขาได้แค่บางจังหวะนะครับผม แกเห็นเราหรือเปล่าเห็นไหมน่าจะเห็นว่ะเรียบร้อยกูโดนดึงแล้วกูลำดอกนี้กูหลบมาข้างหลังกูลำ
ท่านหญิง
ปาดสายมีซ้ำสองไอ้น้อง และกระตุกไง ตามสภาพอ่ะ
คือ อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
พี่มาแล้วน้อง
An ally has been defeated.
พี่มาแล้วน้อง
มาดวลกัน
วืดด้วย ถอยเลยกูถอยก่อนแป๊บนึงเพื่อนรอติ แคลรี่ตายมีก่อเกิดไม่เป็นไร
ยกจ้วงแทง
เอามานี่สักทีดิมูลาดอะเอามานี่ เอาเองลีเดีย
An ally has
เจอกับมูลาดเขาค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะต้องทำใจนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วพอเลยเจอกับมูลาดนะสวัสดีฝากไลค์แชร์ subscribe พี่เราเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม
ฮ่าฮ่าต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษ